เอาละครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับคาซื้ออะไรพี่
เดี๋ยวน้องใจเย็นกูยังกินดาวไม่เสร็จเลย
เคฟอยู่กับเรา KAZUZTO นะครับผมวันนี้เราก็มีพี่มาอยู่เป็นเพื่อนนะครับชื่อว่าพี่ต้นสมิธนะครับวันนี้นะครับ
ก่อนไม่
deck ที่เราจะมารีวิวเป็นช่วงรีวิว deck เก่าๆนะครับนั่นก็คือ deck ที่มีชื่อว่า ออราเคิลแทงๆนะครับผม deck เทพสงครามพิชิตสวรรค์นั่นเองนะครับเสียงพัดลมเข้าหรือเปล่าถ้าเสียงพัดลมเข้าขอไปนะจ๊ะ สำหรับตัวกล่องนะฮะจะออกมาเป็นสีส้มๆทองๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรวะจาก Trinity Dragon อ่ะพี่รู้ชื่อปะ
ไอ้มึงแม่งไม่มีความแบบ อะไรวะ แบบ professional อะไรเชี่ย อีดีก็ตื่นนอนมาก็ถ่ายคลิปเลย
ซึ่งราคา deck นะฮะ59 บาทแล้วก็จะมีการ์ดที่เหมือนจะเป็น promo นะแต่ไม่ใช่ promo นะครับ จะมี Dragonic Overlord มี
หรือว่า
Phantom Buster แล้วก็ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะครับแล้วก็มี Night Quais Arlen นั่นเองนะครับ4ใบนี้จะสุ่ม1ใบนะเป็นการ์ด foil full art โหกล้องมืดอะแบบนี้กล้องมืดเลย
อย่างนี้
ซึ่งตรงหลังกล่องนะครับผมจะมีก็การ์ดที่เขาแถมนะครับมีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยไปดูกันเองนะครับ แล้วข้างกล่องก็จะเป็นเกรด4อาม่า กับ Perfect เป็น deck เก่านะครับออกเมื่อปีที่แล้วแต่เรามารีวิวปีนี้นะ โอเค เนี่ยครับสำหรับตัว deck ตัวหลักก็คือนะครับผมเทพวินไม่ใช่เทพวิญญาณดิมันเป็นดาบวิญญาณของเทพข้างนะฮะ ชูชานุโอะนั่นเอง แล้วก็เอาออกมาเลยนะครับมาดูครับ
อันนึงนะ
สำหรับตัว deck นี่นะครับผมตัวแรกก็จะเป็นซูซานุโอะนะ เป็นฟอยล์1ใบตามสไตล์ Vanguard นะครับ เรามาดูหลังกล่องนะครับหลังกล่องแถมอะไรเอาเชี่ยหลังกล่องล่ะ <laughs> หยอกเล่นนะครับ คือแบบนี้ได้ปะแบบเนี้ย หลังกล่องอยู่นี่ หลังกล่องอยู่นี่ครับเป็น Dragonic Overlord นะครับผมได้มาด้วยเป็น full art นะครับ นี่
จากคนนี้
เราก็มาดูสำหรับตัว deck กันบ้างมี50ใบนะ ครับตัวแรกครับ เป็นซูซาโน่ให้มา2ใบตามสไตล์ TD Vanguard เอ้ย CD Vanguard นะครับ สำหรับซูซาโนะนะครับซึ่ง ถ้าให้ผมอ่านเทคคลิปมันจะยาวนะก็เดี๋ยวขึ้นเทคให้อ่านนะครับผม จะเข้ามา
คัดคัดคัด
ต่อไปนะครับจะเป็นอาม่านะครับผมเทพสวรรค์แห่งการชี้นำทางวาคายฮิรุเมะมันไม่ใช่อาม่านี่หว่าซึ่งก็เดี๋ยวขึ้นเทคให้ดูนะครับ
อืม
โอเคเป็นเกรด4
อะไร
2ใบ โอเคครับต่อมาเป็น G กานะครับผมซึ่งก็จะให้เป็น อามาเทาสึมานะครับซึ่งอาม่านั่นแหละอาม่าเทาสึกูอ่านอามาได้ไง ซึ่งก็จะให้มา2ใบนะครับตามสไตล์การ์ดหลักไม่เคยให้ครบแบบให้มาทีละ2ใบนะ ซีดีเนี่ย
เอออาการนี้ถือว่าชกเขียว
จบเขียวต่อมาครับไปซ้ำครับซูซานุโอะแต่มันอีกร่างหนึ่งนะเป็นเทพสงครามพิชิตสวรรค์นะซูซานุโอะนะครับผมให้มา2ใบเหมือนเดิม
ทำไมมันถึงมีได้
อันนี้ก็จะใส่มา 2 ใบ
อ่าต่อต่อ
แล้วก็จะเป็นเกรด3นะครับน่าจะเป็นเกรด3ใบรองนะคือภาค G นี่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะไม่ได้เก็บเลยจริงๆนะครับ คือถ้าทำ deck จริงจังไม่ได้เก็บแต่ถ้าเก็บเป็น CD เก็บนะครับเก็บเยอะด้วยประมาณ4กล่อง5กล่องแหละตอนนี้ ต่อมานะครับที่ให้มา4ใบจะเป็นยาสกะนะครับผมเกรด3นะครับเทคขึ้นให้ถ้ามีเทคเดี๋ยวขึ้นให้โป๊ะมีหรือเปล่า โอเคนะครับ
ไม่มี
เอาเฮ้ยถ้ามีอ่ะพี่มีพี่ให้ผม200เปล่าหยอกหยอก
ใช่คือ
ใส่มา3ใบนะครับต่อมาเป็นอามิโน โอชิโฮะนะฮะ นี่นะครับผมก็ใส่ในเขาให้มา2ใบนะเทคขึ้นให้ ก็จะเป็นดูการ์ด5ใบบนศูนย์นะครับผมหาก พยากรณ์ก็พยากรณ์การ์ดเนี่ยสำหรับ Oracle ต่อมาผมเป็น
ว้าว
คุโร อิคาซึจินะฮะอันนี้ ก็จะใส่มา2ใบเหมือนกันนะ
อะไรคุโรสกิอิจิโกะ
ไม่ใช่ดิพี่ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะครับผมเครนลิจิตเคนนะฮะใส่มา2ใบนะใน deck ที่เขาให้มา เกรด2เขาให้ทีละ2ใบนะไม่มีตัวไหนที่เป็นแบบ4ใบเลยนะครับอ๋อมีใบนี้ โอเคต่อมา เป็นนานาเซนะฮะนึกว่านานามินะฮะ
โถสัตว์
นานาเซนะโอ้ใบนี้น่ารักมากอ่ะแม่งเป็น waifu เลยอ่ะ
อาการถือว่าชมเขียว
พี่ต้นเอาเปล่าพี่
เรา ไม่เอาไม่ไป
ผมบอกแล้ว ซื้อ Oracle แล้วมันดีต่อใจเนี่ยก็ได้มา2ใบนะจ๊ะ
แล้วทำไมส่วนมากเขาถึงซื้อเด็กออร์เคิลกันเอามาสี่ไม่ได้เอามาเล่นนะ
ไม่ไปก็เด็กมันเก่งด้วยแหละโอเคครับต่อมาเป็นซาจินะครับผมไม่พูดฉายานะชื่อโคตรยาวเลยเห็นไหมเอ้าหล่น ตัวนี้เป็นเกรด2ใบเลยที่ให้มา4ใบนะครับ เห็นไหม4ใบความสามารถอ่านเทคกันเอาเองขึ้นให้ ต่อมาเป็น PG นะฮะ PG เกรด1ให้มา2ใบนะครับ
พีจีนี่ไอ้พอยการ์ดก็
ไม่ใช่ point guard พี่ <laughs> point guard อันนั้นสแลมดังอันนั้นบาส
อ๋ออ๋อ
เป็น perfect guard พี่ perfect guard
Okay.
ต่อมาเป็นเกรด1นะครับผมอาเมะ โนมูลาคุเมะเชี่ยชื่อโคตรยาวเลย โฟกัส โฟกัส เห็นไหมนี่นะครับให้มา2ใบนะจ๊ะ มันนึกถึงม้านินมังกรมั้ง อ่ะใส่มา4ใบนะให้มา4ใบแล้วชื่ออะไรอะ คุนาโนะคุซุบินะฮะ มานี่มังกรนะ4ใบ แล้วก็จะให้เป็น นาซุนะนะครับโหใบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับเชี่ยสรุปกูซื้อการ์ดมาเล่นหรือว่ากูซื้อการ์ดมาดูความน่ารักวะเนี่ย
กูต้องไป
ซื้อมาใส่แบบ
ปีหนึ่งอะอยากดู
3ใบนะจ๊ะ น่ารักมากเลยอะดูดิ กล้องไม่โฟกัสต่อมานะครับเป็น มิดเฮสนะฮะ มิดเฮสเป็น ผมไม่รู้นะวิธีการเล่นคือซื้อมาปุ๊บด้งสดนะฮะเขาพูดยังไงนะด้งสด ปักตะไคร้สดๆเลยนะ นี่นะครับ2ใบ
เดี๋ยว
ตัวเริ่มนะครับผมนี่นะครับเป็น อิคุซึโคเนะ อิ คุซึฮิโคเนะ
บ้าเปล่าเนี่ย
ช่างมัน เกรด0ใบเริ่มนะครับผม มา trigger 16ใบ เขาให้ตัวนี้มา คุซานากินะครับผมต่อมาเป็น draw trigger นะครับเป็นโออุกะนะนึกว่าอูจิฮะนะไม่ใช่นะโออุกะเป็น stand trigger 4ใบ heal trigger นะครับผม เป็น ยาคุมิจินะฮะใส่มา4ใบนะให้มา4ใบแล้ว เขาแถมอีก2ใบนะ นั่นก็คือนะครับผมเมกัสเป็น heal trigger กับ burst นะฮะ high click burst นะครับผมเป็น critical trigger นะครับ ไปแล้วไปเสพการ์ดต่อนะครับเจอกันนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย see you ครับผม